มีข่าวใหญ่ที่สร้างความฮือฮาในวงการวิทยาศาสตร์และอวกาศอย่างมากนะคะ เมื่อมีการ รายงานว่าได้ค้นพบเสียงฮัมในอวกาศจากคลื่นความโน้มถ่วง มีการศึกษาเรื่องนี้มายาวนานถึง 15 ปีค่ะ และทีมงานที่ศึกษาก็ได้แถลงเรื่องนี้เมื่อคืนนี้ด้วย ติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์เทพวงศ์ค่ะ
Hearts of most galaxies,
นักวิจัย ในเครือข่าย International Pulsar Timing Array หรือ
and galaxies grow by merging with other galaxies.
IPTA
When that happens,
แถลงข่าวครั้งใหญ่หลังจาก
their black holes also merge and grow,
ตรวจจับเสียง กังวานจากเอกภพ
becoming more and more massive over time.
ผ่าน คลื่นความโน้มถ่วงได้เป็นครั้งแรก
How exactly this happens is not fully understood,
ซึ่งใช้เวลาศึกษานานกว่า 15 ปี ทีมนักวิจัยได้ใช้เครือ
but the universe is telling us its secrets in gravitational whispers.
ข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุ Very Large Array ในนิวเม็กซิโก
We just have to listen.
Green Bank Telescope ในเวสต์ เวอร์จิเนีย
Just as sound waves are vibrations of air molecules,
และอาเรซิโบในเปอร์โตริโก ในการ ติดตามสัญญาณจากพัล
gravitational waves are vibrations in the fabric of space-time.
ซาร์ ใช้เป็นหอสังเกตการณ์คลื่นความโน้มถ่วงขนาด
When two massive black holes spiral toward each other,
ยักษ์ ทำให้ สามารถสังเกตการณ์คลื่นความโน้ม ถ่วงได้
they produce gravitational waves that travel through the cosmos at the speed of light.
คลื่นความโน้มถ่วงเนี่ย เป็นผลที่ทำนายได้จากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์นะครับนะซึ่งพูดถึงว่าอย่างนี้บอกว่าในบริเวณในกาลอวกาศนะครับที่ไม่มีมวลอยู่นี่นะครับนะ กาลอวกาศจะแบนแบนเนี่ยแปลว่าคล้ายๆเปรียบเทียบกับผืนผ้าผืนผ้าเป็นแบนเนาะแต่หากมีมวลอยู่เนี่ยมวลก็จะทำให้อากาศโค้งอันนี้เป็นภาพคร่าวๆนะครับทีนี้ หากว่ามวลมันเกิดการขยับขึ้นมานะครับหรือว่ามี กลไกต่างๆเนี่ยนะครับที่ทำให้มวลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือผืนผ้าเนี่ยเกิดการกระเพื่อมนะครับการกระเพื่อมนี่ก็พุ่งออกขึ้นออกไปอย่างนี้นะครับทีนี้การเปรียบเทียบคือว่าอวกาศโค้งเนี่ยโค้งความโน้มถ่วงนะครับนะดังนั้นไอ้ตัวการกระเพื่อมของไอ้ตัวกาลอวกาศเนี่ยก็เรียกคลื่นความโน้มถ่วง
Really two observatories
เมื่อปี
that work in unison in tandem.
2016 ไลโก้เคยตรวจพบคลื่นความโน้ม ถ่วงจากการรวมตัวกันของหลุมดำห
Have a laser. The laser produces the purest light you can possibly make.
รือดาวนิวตรอนไป แล้วหลายครั้ง ด้วยเครื่องมือที่มีความ
It produces light that's so coherent that it's capable of detecting gravitational waves.
ยาวกว่า 4 กิโลเมตร การค้นพบครั้งนั้นทำให้ ได้รับรางวัลโนเบลในปี 2017 แต่เครื่องมือสามารถตรวจคลื่นความ โน้มถ่วงที่มีความถี่สูงเท่านั้น
We didn't have the technology.
การฟังเสียงของคลื่นความโน้มถ่วงที่เกิดจากหลุมดำมวลยิ่ง
If we imagine the universe as a grand symphony,
ยวดที่มีมวลมากกว่านี้ จะ ต้องศึกษาการเปลี่ยนแปลงของกาลอวกาศ
these merging supermassive black holes are the bass players
ที่มีระยะทางไกลกว่านี้อีก
of massive objects throughout the universe,
มาก จึงมีแนวคิดที่จะ
from the earliest moments of the Big Bang until now.
สังเกตปรากฏการณ์ในธรรมชาติ
These giant but subtle ripples in space-time,
หนึ่งใน นั้นคือพัล ซาร์ซึ่งเกิดจากดาวมวลมากยุบ ตัวกลายเป็นดาวนิวตรอน
NANOGrav created a galaxy-sized detector using some of the most incredible objects in the cosmos.
ในบาง ครั้งดาวนิวตรอนจะแผ่ รังสีในช่วงคลื่นวิทยุ
When massive stars reach the end of their lives and explode as supernovae.
ออกไปเป็นลำแสง ที่จะสาดออกไปรอบๆและหมุนตัวคล้ายกับ ประภาคาร
These pulsars are also cosmic beacons.
จึงมีความแม่นยำเปรียบได้กับนาฬิกาของเอกภพ
They spin extraordinarily rapidly. Detect those pulses using giant radio telescopes.
นัก วิทยาศาสตร์จึงตรวจจับคลื่นความโน้มถ่วงจากปรากฏการณ์นี้
By monitoring the radio
ตัวการสั่นไหวเรียกว่าการกระเพื่อมของ space time นะครับหรือกาลอวกาศนี่นะครับนะมันส่งผลต่อความถี่ในการที่ดาวนิวตรอนเนี่ยส่ายด้วยดังนั้นมันคำนวณได้ไงสมมติว่ามีคลื่นความโน้มถ่วงผ่านเข้ามาปั๊บนี่ปั๊บนะดาวนิวตรอน ตัวพัลซาร์เนี่ยก็จะเรียกส่งความถี่แตกต่างออกไปนะครับบางทีถี่ขึ้นบางทีถี่น้อยลงต้นคำนวณได้นะ ครับ
Data set, which we
ดัง
ความ ท้าทายของการ
refer to as the 5-year, because there's approximately
ศึกษาคือพัลซาร์ 68 แห่งที่ใช้เก็บข้อมูล
5 years of data for 17 millisecond pulsars,
มีสัญญาณค่อนข้างอ่อน
timed using the Green Bank and Arecibo radio telescopes.
การ ประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อน เสียงรบกวน
Way probe the structure of the interstellar medium between
และต้องการความแม่นยำ สูง ทำให้ทีมนาโนกรับใช้เวลาในการเก็บข้อมูลทั้งสิ้นกว่า
The galaxy
15 ปี
shows incredible agreement with the fingerprint of gravitational waves.
จึงจะสามารถ ยืนยันผลในการค้นพบออกมาได้
Is good enough to find the incredibly tiny signals
การศึกษาทางดาราศาสตร์ในช่วง ก่อนหน้านี้ เน้นตรวจจับแสงที่ตามองเห็น
produced by gravitational waves.
แต่ในการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วง
Millisecond pulsars are the best properly calibrate our data
ครั้งล่าสุด อาศัย การฟังเสียงหรือคลื่นวิทยุ
and clean out radio interference in our measurements
ซึ่งนักวิจัยเปรียบเทียบว่าเหมือนกับการ ฟังเสียงจากการรวม
from many different sources of noise in our detector that mask that signal.
ตัวของหลุมดำ มาจากทั่วทุกมุมของจักรวาล
It's a really challenging problem.
แต่ครั้งนี้มันแตกต่างเพราะว่าครั้งที่ไลโก้จับได้เนี่ยมันเป็นการกระเพื่อมของกาลอวกาศ มันเหมือนกับการกระเพื่อมของอากาศที่ทำให้เกิดเสียงดังนั้นเขาเลยเปรียบเทียบคลื่นความโน้มถ่วงกับเสียงว่าโอเคนอกจากเห็นแล้วคราวนี้ได้ยินด้วยนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยที่เป็นเสียงฮัมเพราะว่า ลองพูดคำว่าฮัมสิครับฮัมเสียงจะต่ำนะครับเสียงจะต่ำเสียงจะต่ำว่าความถี่ต่ำหรือความยาวคลื่นยาวนั่นเองนะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับว่ามีข้อมูลใหม่ที่เปรียบเสมือนกับเสียงฮัมออกมานะครับ
These waves are light years long
นี่ถือเป็น ข่าวใหญ่ที่สร้างความตื่นเต้นในวงการดาราศาสตร์อย่างมาก
and can only be detected by the most extraordinary instruments.
เพราะการศึกษาคลื่นความโน้มถ่วง
Rapidly rotating neutron stars known as millisecond pulsars.
ที่เกิดจากการรวมตัวของหลุมดำอย่างน้อย 100,000 คู่ จะเป็นข้อมูลที่นักวิทยาศาสตร์นำมา
Pulsars are the ultra-dense remnants left behind of clocks.
สร้างแบบจำลองพัฒนาการการกำเนิด ของจักรวาล
NANOGrav can detect the slightest deviations in the regular detector is called a pulsar timing array.
ช่วยหาคำตอบว่า จักรวาลที่ กว้างใหญ่นี้ เกิดขึ้นได้อย่างไร
Nanogly coming from in-spiraling pairs of supermassive black holes.
ธรณินทร์เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน